สวัสดีครับนี่คือเคลียร์ริมเส้นนะครับถามจริงตอบตรงก็วันนี้เนี่ยเราพูดถึงประเด็นเรื่องของวอลเลย์บอลดีกว่าเพราะมันมีคอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับรวมถึงมีข่าวที่ทีมงานไทยรัฐสปอร์ตได้ทำนะครับก็ตอบข้อสงสัยนั่นแหละครับก็อยู่ในหลายช่องทางนะครับซึ่ง2ประเด็นหลักๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามก่อนนะครับที่เขาแสดงความคิดเห็นว่าอยากจะเข้าไปเล่นในศึกเนชั่นส์ลีกแทนที่เกาหลีใต้ที่ทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับซึ่งก็เอาจริงๆเหอะก็คือแพ้รวดอ่ะคือไม่ใช่เกาหลีแบบเดิมที่เราเห็นกันนะครับสัปดาห์แรกของเกาหลีใต้นี่คือแพ้หมด แล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยจริงๆคือ1ใน12ทีมวางซึ่งแน่นอนครับ12ทีมวางในศึก VNL หรือว่า Nations League เนี่ยก็จะมีทั้งสหรัฐอเมริกามีบราซิลมีอิตาลีจีนญี่ปุ่นเซอร์เบีย ตุรกีนะครับเยอรมนีเนเธอร์แลนด์ เกาหลีแล้วก็รัสเซียรวมถึงทีมชาติไทยด้วยคราวนี้รัสเซียถูกแบนไปนะครับ หลังจากที่มีประเด็นนั้นก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของ สารกระตุ้น ต่างๆก็ถูกแบนไปทุกกีฬานั่นแหละครับทุกมหกรรมกีฬาเลยนะครับ แล้วก็มันก็ปรับเปลี่ยนมาจาก World Grand Prix เนี่ยมาเป็น Nations League ซึ่ง ประเทศที่ผมบอกทั้งหมดเนี่ยซึ่งเป็นทีมวาง12ทีมเนี่ยจะไม่ตกชั้นนะครับต่อให้อยู่ในอันดับสุดท้ายของการแข่งขัน VNL อันนี้เป็นที่มาที่มันเป็นคล้ายๆสัญญาพันธมิตรกันซึ่ง เราก็ต้องเข้าใจกันในมุมของ12ทีมนี้ซึ่งไทยเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งร่วมเข้ามาแข่งขันใน VNL ด้วยตอนเปลี่ยนผ่านจาก World Grand Prix มาก็เลยเป็นที่มาว่าทั้ง12ทีมนี้เนี่ยก็ จะได้สิทธิ์ในการที่ลงแข่งขันแล้วก็มีคะแนนสะสมอันดับโลกซึ่งอาจจะไม่ได้มากมายเท่ากับรายการหลักๆนะครับแต่มันก็เป็นอีกหนึ่งรายการสำคัญที่ทำให้เราได้มีโปรแกรมในการแข่งขันที่มันพัฒนาทีมได้ และที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับไทยเองเนี่ยคือเราไม่ใช่ทีมที่หวังจะลุ้นแชมป์ใน VNL แต่เราสามารถจะโชว์ฟอร์มได้ดีได้ซึ่งมันก็จะสร้างมูลค่าการตลาดกลับมาที่ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเนื่องจากว่าหลายๆทีมถ้าแฟนวอลเลย์บอลติดตามจะเห็นว่า VNL เนี่ยบรรดาชาติมหาอำนาจเนี่ยคือเขาไม่ได้มาเต็มขนาดนั้นนะครับเรามีโอกาสจะสู้ได้ซึ่งอันนี้คือเรื่องจริงเราต้องเข้าใจก่อนว่านักกีฬาของเราคือ full team แต่เราเจอเขาเนี่ยเขาอาจจะขาดตัวหลักบ้างในบางสนามซึ่งสนามไหนที่เราเจอเขาแล้วเขาไม่ full team เนี่ยจะเป็นโอกาสของเรา และบางสนามที่เราเก็งเอาไว้คือสนามในไทยเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ การสร้าง branding image ให้กับภาพลักษณ์ของทีมสาวไทยซึ่งถ้าเกิดโปรแกรมมันไม่ได้ยากจนเกินไปสามารถสู้กันได้ตีกันได้เนี่ยกระแสวอลเลย์บอลในไทยมันจะดีมากและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่ถูกเชิญที่เข้าไปอยู่ ในสารระบบของ VNL อันใหม่ซึ่งแต่ละชาติที่เขามองไว้เนี่ยเขาจะมองว่ามีมูลค่ามากพอที่จะทำเงินให้กับเขาได้ ประเด็นที่จะพูดกันต่อเนี่ยนะครับคือเวียดนามมีสิทธิ์ถามไหมแน่นอนมีสิทธิ์ถามครับแต่มันก็มีเส้นทางในการไปเหมือนกันถามว่า เวียดนามจะเข้าเป็น 12 ทีมวางได้ไหมในอนาคตผมก็ตอบได้เหมือนกันว่าก็เป็นไปได้แต่ว่ามันต้องดูว่าก่อนจะเข้าตรงนั้นเนี่ยคุณต้องแสดงให้เห็นถึงศักยภาพไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันอย่างเดียวครับการแข่งขันมันก็เป็นจุดหนึ่งนะแต่ว่าศักยภาพในเรื่องของเม็ดเงินทางการตลาด ที่ทำให้ FIVB มองเห็นรวมถึงเจ้าของลิขสิทธิ์ล่าสุดเนี่ยคือ volleyballworld เนี่ย คือดูแล้วทิศทางมันไปได้ในอาเซียนไม่ใช่เพียงแค่ทีมไทยอย่างเดียวเวียดนามไปได้อีกหน่อยมีโอกาสได้เข้าแน่นอนแต่ว่าณตรงนี้ถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร12ทีมที่ยังคงอยู่เนี่ยยังไงเวียดนามต้องเข้าตามระบบอยู่แล้วนะครับสำหรับการแข่งขันที่จะต้องไปคัดในระดับตั้งแต่ AVC Challenger ก่อนและสุดท้ายเนี่ยก็จะเข้าไประดับ FIVB Challenger ซึ่งมันก็มีเส้นทางของมันอยู่แฟนวอลเลย์บอลก็คงรู้ดีนะครับซึ่งมันใช้กันกี่ทีมเนี่ยผมว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยอย่างของไทยเราเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยเพราะว่าเราเป็นทีมวางนะครับเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้วแต่สิ่งที่มันน่ากังวลมันมีคำถามมานะครับเดี๋ยวผมก็จะไล่เรียงให้ทีละประเด็นละกัน คือหนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจเนี่ยเราสรุปเรื่องนี้กันก่อนว่า มีคำตอบที่ชัดเจนมาให้ทางเวียดนามเหมือนกันซึ่งเราจะต้องตั้งประเด็นของเวียดนามเป็น หัวข้อที่เราต้องคุยกันเพราะว่า วันหนึ่งถ้า VNL มันเปลี่ยนรูปแบบขึ้นมาเนี่ยไทยเองอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราก็ต้องมาคัดแล้วก็มาแข่งขันเหมือนกันเอาเรื่องของเวียดนามให้ชัดเจนนะครับกรณีของเวียดนามเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเอากระแสแฟนวอลเลย์บอลของเวียดนามผมว่าวันนี้ ถามว่าแพ้ไทยไหมเนี่ยผมว่าถ้าตีเป็นจำนวนคนเนี่ยมันอาจจะนับกันไม่ได้แต่ถ้าเราดูจากกระแสที่ไทยเจอเวียดนามเช่นในซีเกมหรือว่าในการแข่งขันที่เป็นรายการของเขาที่เขาจัดเองนะครับซึ่งเราก็มีโอกาสไปตีด้วยทั้งในสโมสรหรือว่าทีมชาติเนี่ยก็จะเห็นว่าแฟนวอลเลย์บอลของเวียดนามเยอะนะครับเยอะมากๆเลยซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่ผมว่า FIVB กับ volleyballworld สนใจแน่ในมุมของ World Grand Prix เขาก็คงคิดว่าเวียดนามน่าจะสร้างมูลค่าทางการตลาดขายบัตรได้นะครับลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดขายกลับไปที่เวียดนามเนี่ย ผมว่าหลายเจ้าก็แย่งกันจัดนะครับ ประเด็นที่น่าสนใจหนึ่งเรื่องที่พูดกันเนี่ยนะครับ คือณประเด็นตรงนี้เนี่ยของเวียดนามเนี่ยถ้าจะเล่นแทนเกาหลีใต้เนี่ย มันก็มีวิธีการที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ก็คือเวียดนามต้องเป็นแชมป์ในระดับ เอเชียก่อนก็คือ AVC Challenge Cup ซึ่ง พอเวียดนามเป็นแชมป์รายการนี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีโอกาสไปเล่นในระดับ ที่ถูกคัดเข้าไป ในรายการ Challenger ใหญ่ ซึ่งจุดสำคัญเนี่ยนะครับ12 ชาติที่เข้าร่วมแข่งขัน AVC Challenge Cup เนี่ยก็จะมีทั้งออสเตรเลียไต้หวันฮ่องกงนะครับมีอินเดียอินโดอิหร่านคาซัคสถานมาเก๊ามาเลเซียมองโกเลียฟิลิปปินส์สิงคโปร์อุซเบกิสถานแล้วก็เวียดนาม คราวนี้ถ้าเวียดนามเป็นแชมป์ในระดับเอเชียกับวอลเลย์บอลนะครับ AVC Challenge Cup เนี่ยก็จะได้สิทธิ์ไปแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกในฐานะทีม Challenge ที่มาจากเอเชียซึ่งมันก็จะมีทีมจากทวีปอื่นด้วยอย่างยุโรปเนี่ยก็ได้2ทีมนะครับมันก็จะเป็นที่มาของการเข้าไปแข่งขันในรอบสุดท้ายของ VNL แล้วก็มาเจอกับ12ทีมวางซึ่งมีไทยอยู่ในนั้นด้วยของเราเนี่ยไม่ต้องคัดในรายการนี้เพราะว่าเราคือพันธมิตรที่ก่อตั้ง VNL ขึ้นมานะครับ แต่ถามว่าจากชาติที่ผมไล่เรียงไปเนี่ย มันไม่ง่ายนะครับเพราะว่าถ้าเวียดนามผ่าน AVC Challenge Cup ระดับเอเชียเนี่ยก็ต้องมาแข่งขันวอลเลย์บอล Challenge Cup ซึ่งต้องเจอทีมจากทวีปต่างๆที่ได้สิทธิ์เหมือนกันเป็นแชมป์แต่ละโซนเข้ามาแชมป์ยุโรปแชมป์ในโซนแอฟริกาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มาแข่งขันตรงนี้ มันก็จะมีอีกหนึ่งทีมที่ถือว่า เป็นทีมที่เข้ามาเป็นขาประจำเหมือนกันนะครับอย่างเช่นในช่วงท้ายๆเนี่ยเอาตรงเลยเช่น เบลเยียมเช่นโครเอเชียนะครับไอ้พวกเนี้ยก็จะเป็นทีมที่อยู่ในสารระบบของ VNL คือเคยเล่นนะครับแล้วก็พลาดท่าตกชั้นลงมาแล้วก็รอโอกาสที่จะกลับขึ้นไปคือเวียดนามมีโอกาสแน่นะครับถ้าจะ เข้า ในรายการ World Grand Prix หรือว่า Nations League ณ ปัจจุบันแต่จุดสำคัญที่สุดเลยนะครับคือเวียดนามต้องเข้ามาแล้วเนี่ย หนึ่งเลยคือคุณต้องโชว์ฟอร์มให้เห็นว่าคุณมีดีพอที่จะสร้างมูลค่าการตลาดผมเน้นเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักเลยนะครับซึ่งไทยเราอะทำให้เห็นแล้วและผมบอกเลยว่าคุณไปสังเกตดูนะข่าวของ FIVB หรือข่าวของ volleyballworld เนี่ยคือเขาจะค่อนข้างบูมกระแสของวอลเลย์บอลสาวไทยมากเพราะว่า เราไปสร้างความประทับใจในการแข่งขันครั้งที่แล้วนั่นคือ1ประเด็น2ก็คือว่า บัตรตอนนี้ผมไปสืบทราบมา บัตรหมดแล้วนะครับโปรแกรมของสาวไทยเนี่ยลงแข่งขันเนี่ยนะครับสนามที่ไทยเนี่ยหมดเรียบร้อยแล้วที่สำคัญที่สุดที่ทางฝั่งของ VNL เห็นฝั่งของ volleyballworld เห็นคือโปรแกรมที่สาวไทยไม่ลงแข่งขันบัตรขายเกิน 50% เน้นย้ำว่าขายด้วยนะครับ คือไอ้พื้นที่ในการที่จะมี เรื่องของการแจกให้กับทีมสื่อมวลชนจากต่างประเทศหรือว่า ทีม partner ต่างๆเนี่ยอันนั้นมันมีอยู่ละแต่โควต้าที่ขายเนี่ยมันเป็นจำนวนเงินที่มหาศาลพอสมควรแต่จัดมีกำไรไหมก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าผมได้ข้อมูลมาว่ากำไรอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายคืออาจจะถึงขั้น เขาเรียกว่าขาดทุนกำไรมันยังมีกำไรนิดหน่อยแต่ว่ามันไม่ใช่กำไรตามเป้าที่ต้องการแต่กระแสได้เต็มๆคราวนี้จุดหนึ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับ คนถามมาพอสมควรเหมือนกันเช่นคำถามที่ว่า ทีมชาติไทย ทำไมถึงต้องเข้าไปแข่ง VNL ได้แบบไม่ตกชั้นก็ตอบไปแล้วนะครับว่าอันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ที่ทาง VNL เขาดึงเราไปด้วยและเราเองเนี่ยก็รับเงื่อนไขเขาซึ่งพอเปลี่ยนจาก World Grand Prix เป็น VNL เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่า เราไม่มีโอกาสได้เงินรางวัลจากการแข่งขันในรายการนี้เพราะว่าเอาตรงๆเหอะเราหลุดเข้าไปเนี่ยยากมากๆนะครับยากมากๆถึงรอบท้ายๆแต่ว่าถ้าเราติด1ใน8เนี่ยอย่างสนามแรกเนี่ยถ้าเราคาดการณ์เอาไว้เนี่ยเราอยู่1ใน8เนี่ยผมว่ายังไงเราไม่ตกชั้นอยู่แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของผลงานทีมนะคือยังไงเราตกเราก็ ไม่ต้องลงไปเล่น ในรายการอื่นๆอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นพันธมิตรของ VNL แต่ว่าถ้าด้วยฟอร์มเนี่ยมาตรฐานทีมไทยก็ยังคงต้องเล่นตามโปรแกรมคืออยู่ในลีกของ เนชั่นลีกให้ได้โดยที่ไม่ต้องอายเขาว่าเฮ้ยโอ้โห คุณมีโอกาสอยู่ใน12ทีมแล้วผลงานคุณแย่อย่างเงี้ยคุณไม่ตกชั้นจากการที่คุณได้สิทธิ์ในการร่วมก่อตั้ง VNL อันนี้เป็นสิ่งที่ไทยไม่เคยคิดอย่างนั้นแล้วเราก็ทำได้ดีมาตลอดแล้วก็ส่งนักกีฬาชุดหลักชุดเต็มไปที่เราทำได้ ก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ทุกคนน่าจะรู้กันแต่ว่าสัญญาแบบไม่ตกชั้นเหลือกี่ปีเนี่ย เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ต้องตอบคำถามนี้นะคำถามสำคัญมันคือว่าการเลือกตั้งประธานสหพันธ์ FIVB เนี่ย สหพันธ์วอลเลย์บอลโลกเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีนะครับในปีหน้า การเลือกตั้งประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาตินะย้ำอีกครั้งหนึ่งเหมือนฟุตบอลเนี่ยฟุตบอลก็มีการเลือกประธานฟีฟ่าเนาะ ก็ต้องมา ดูอีกทีนึงว่าทิศทางจากนั้นพอมันมีการเปลี่ยนผ่านตัวของประธานสหพันธ์เนี่ย VNL จะถูกแก้ไขไหมคือ VNL ก็มีประเด็นคือสร้างมูลค่าได้เยอะขึ้นนะครับในเรื่องของกระแสความนิยมแต่คุณต้องดูให้ดีนะครับว่าชาติสมาชิกที่อยู่เนี่ย สิทธิประโยชน์ได้น้อยมากนะอันนี้ผมพูดในมุมของคนที่ติดตามข่าวสารอาจจะไม่ได้ลึกอะไรมากมายนะครับแต่ผมว่าเรื่องนี้ถ้าเคาะกลับมาแล้วทุกทีมที่เข้าไปคัดเลือกมีเงินรางวัลอยู่ก่อนแล้วและตีเข้าไปเรื่อยๆจัดอันดับแล้วมีเงินรางวัล top up แถมให้อีกเนี่ยผมเชื่อว่าเนี้ยมันจะมีการแข่งขันที่สูงขึ้นแต่ณตรงนี้เท่าที่ผมทราบมาเนี่ย มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้หมายถึงว่าเปลี่ยนรูปแบบของโมเดลธุรกิจ ซึ่งมันก็อาจจะมีการเคาะกันใหม่ด้วยกับ12ทีมที่เป็นทีมวางหนึ่งนั้นไทยจะได้รับการต่อสัญญาไหมอันนี้ผมไม่ทราบได้แต่ที่แน่นะครับสัญญาการถ่ายทอด VNL ที่ Tero Entertainment ได้มาเนี่ยทราบว่าได้ต่อเนื่องอีก1ปี ถ้าได้ต่อเนื่อง1ปีนั่นหมายความว่าไทยก็ยังคงอยู่ ถูกไหมครับเพราะว่าสัญญาคือคุณจัดที่นี่อยู่แล้วประเด็นคือถ้าเกิดว่าคุณจัดมาแล้วไม่มีทีมไทยมาตีเนี่ยผมว่าบัตรมันคงขายไม่ได้อยู่แล้ว และทีมไทยถ้าที่ผมดูผลงานสนามแรกคือถ้าเราอยู่1ใน8เนี่ยเราไม่ตกชั้นอยู่แล้วครับตามกระบวนการในมุมมองนะเพราะว่าหลังจากนี้ผมเชื่อว่าโปรแกรมสนามที่บ้านเรามันก็คงไม่ง่ายด้วยเรื่องของผลการแข่งขันที่ทีมจะมาเจอเราแล้วก็จำนวนเซต ที่เราคงไม่ได้แพ้ใครง่ายๆอยู่แล้วในรายการนี้นะครับเท่าที่เราดูจากฟอร์มแล้วก็ขุมกำลังของผู้เล่นทีมอื่นด้วยผมว่าเราก็จะไม่ได้ตกชั้นตามกระบวนการอยู่แล้วเพราะในแง่มุมเราคือต่อให้เราอยู่หลังสุดท้ายเราก็ไม่ตกแล้วก็ในรอบปีหน้าถ้าจะมีการเปลี่ยนผ่านจริงของ VNL ผมเชื่อว่ามันยังคงเป็นรูปแบบการแข่งขันแบบเดิมไปก่อนจนกว่ามันจะผ่านไปอีกฤดูกาลหนึ่งถึงอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไปจุดที่ต้องคุยกันก็คือ สัญญาเนี่ย เอาเป็นว่าเรารอเรื่องการเปลี่ยนแปลงของการเลือกตั้งประธานสหพันธ์แล้วกันนะครับเป็นเรื่องที่อาจจะพูดได้ยากมาก ถามว่าหมดสัญญาแล้วไทยจะตกชั้นไหมถ้าพูดตามกระบวนการจากข้อความนี้ถามมาก็แน่นอนครับถ้าเราหมดสัญญาแล้วเราไม่ได้อยู่ในฐานะทีมวางของเขาเราก็มีโอกาสนะครับที่จะตกชั้นเล่นตามกระบวนการซึ่งถ้าก่อนถึงไทยเนี่ยต้องถามเกาหลีก่อนเพราะวันนี้มูลค่าของทีมเกาหลีเป็นยังไงแต่ว่าถ้าที่ผมดูนะจากกระแสวอลเลย์บอลในเกาหลีกับที่ไทยเนี่ยผมว่าจริงมันยังไปกันต่อได้คือโอเคละผลการแข่งขันไม่ดีแต่ว่ากระแสในบ้านเขามันยังไปกันได้ก็ต้องดูว่า VNL จะมองทิศทางยังไงถ้ากระแสเวียดนามเฮ้ยมันดีจริงๆคนดูเต็มสนามอันเนี้ย เป็นสิ่งที่ น่าจะต้องกลับมาทบทวนกันใหม่กับจำนวนทีมที่เป็นทีมวางหรือว่าอาจจะเพิ่มทีมก็ได้ ถูกไหมถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่มมูลค่าการตลาดให้กับ VNL จุดหนึ่งที่ต้อง บอกกันตามตรงก็คือเดี๋ยวคุณดูสนามที่ไทยนะ คุณเห็นสนามแรกที่ตุรกีเนี่ยจริงๆคนดูเบาบางนะ แต่ที่ไทยเนี่ยคนดูจะคนละเรื่องนะครับอันนี้ผมกล้าการันตีเลยอันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้ไทยเรามีจุดแข็งมากๆกับ VNL ที่ทำให้เราก็เป็นหนึ่งในหัวหาดที่เขาก็คาดหวังเพราะว่าเท่าที่ผมสอบถามมาเนี่ยเทโรเอเทนเมนต์เป็นคนจัดการแข่งขันเนี่ย คือเขาคาดหวังมากนะครับกับสนามที่ไทยผมบอกเลยว่าเขาคาดหวังกับสนามมากกว่าสนามอื่นๆด้วยซ้ำไปคือเขาอยากเห็นบรรยากาศที่คนดูเต็มสนามแล้วก็เรื่องของ organization การจัดการแข่งขันเครื่องเสียงนะครับ ทีมงานที่เข้ามาทำการถ่ายทอดสดเนี่ย เครื่องเสียงเนี่ยเขาขนมาเลยนะจากต่างประเทศนะครับแล้วก็ ลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยผมทราบมาลิขสิทธิ์เพลงเขาซื้อกัน 300-400 เพลงทุกค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายต่างประเทศหรือว่าค่ายในไทยจ่ายเงินซื้อหมดนะครับ เพื่อใช้เปิด ในรายการนั้นคุณสังเกตดูว่า VNL เวลามันจะมีช่วงพักช่วงอะไรเงี้ยมันก็จะมีเพลงขึ้นมาตลอดทุกเพลงที่เปิดกันเนี่ยคือเป็นเงินหมดนะครับ ไม่รู้จะเปิดเพลงไหนด้วยแต่คุณต้องซื้อครอบคลุมทั้งหมดเลยเพื่อใช้สิทธิ์ในการได้เปิดเพลงเพลงนั้น ไทยมีการจ่ายค่าสัญญาทีมวางให้กับ VNL หรือเปล่านะครับตรงนี้คำถามเท่าที่ผมทราบมานะในมุมผมเนี่ยเรื่องนี้คนก็ถามมากันเยอะนะครับ เท่าที่ผมทราบมาคือเรา ไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ทีมวางแต่ว่า เราเองเนี่ย จะไม่ได้อะไรจากการจัดการแข่งขันตรงนี้นะครับคือหมายความว่า เราแข่งขันให้เขานะครับก็ได้คะแนนสะสมแล้วก็เขาก็จะให้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพเรามาจัดการแข่งขันแต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจที่สุดก็คือว่า ล่าสุดเนี่ยการจัดการแข่งขันก่อนหน้านี้ถ้าเราจำกันได้เนี่ย สมัย VNL ช่วงแรกๆเนี่ยนะครับที่เปลี่ยนผ่านมารู้สึกว่าจะเป็นปี 2017 ในช่วงแรกๆเนี่ยไทยเราก็เคยได้สิทธิ์ในการจัดการแข่งขันเป็นเจ้าภาพซึ่งสมาคมเนี่ยเขาก็รับสิทธิ์มาจัดเองนะเขาก็จัดออกมาได้ตามมาตรฐานเหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้เหมือนทาง volleyballworld เนี่ยเขาไปติดต่อทางเทโร นะครับให้จัดในรายการนี้เลยก็เลยกลายว่าสมาคมเนี่ยไม่ได้สิทธิ์จัดในการแข่งขันครั้งนี้แต่ว่าก็ยังได้เม็ดเงินจากทางเทโรที่ช่วยเติมเต็มในเรื่องของอาการขอความอนุเคราะห์ในการ จัดสนามซ้อมให้หรือว่าเรื่องของการอำนวยความสะดวกเรื่องของเชิงเทคนิคในการแข่งขันต่างๆที่สมาคมในช่ำชองอยู่แล้วก็อาจจะได้เงินส่วนนี้ไปก็เป็นการจัดจ้างกันปกติอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยทางเทโรก็เป็นคนดูแลในภาพรวมทั้งหมดถามว่าสมาคมอยากจัดไหมศักยภาพมีไหมเคยทำแล้วแต่ว่ามาตรฐานที่ทางฝั่งของ volleyballworld มอง ก็เลยกลายว่าให้เอกชนมาทำเตรียมตัวในรอบนี้ซึ่งมันมีรายละเอียดเยอะมากนะครับแล้วการจัดเนี่ยตัวเลขมันก็ค่อนข้างจะสูงคือผมไปเช็คมาถึงขนาดที่ ข้าวกล่องเนี่ยไม่ต้องของนักกีฬานะข้าวกล่องของทีมงานเนี่ยยังต้องแปะป้ายชื่อนะครับ ว่ากล่องนี้เป็นของใครคือมันกลายว่ารายละเอียดมันมีเยอะแยะมากมายหมดเลยนะครับในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ คำถามที่คนสงสัยอีก ถ้าเราไม่ถูกเชิญเนี่ยเราก็สามารถไปแข่ง VNL ได้ใช่ไหมก็ตอบไปแล้วเหมือนกันนะครับตอบไปแล้วว่าเราทำได้นะครับเราก็ไปแข่งในระดับ ABC Challenge Cup แล้วเราก็เข้าไปแข่งในระดับที่เป็น FIVB Challenge เจอทั้งหมดอีกทีหนึ่งแต่อันเนี้ยโอกาสมันก็บอกตรงก็ยากเหมือนกันมันก็ยากเหมือนกันถ้าเราหลุดไปตรงนั้นนะครับคือระดับเอเชียเนี่ยผมว่าเราไปได้ แต่ว่าพอเราไปเจอเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันยังมีทีมเขี้ยวๆของยุโรปที่มันสูสีกับเราอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเขามา full team เนี่ยเราก็ลุ้นเหนื่อยเหมือนกันฉะนั้นการอยู่ตรงนี้มันเป็นสิทธิประโยชน์ที่เราต้องรักษาเอาไว้และผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่แฟนๆช่วยได้เลยนะครับ ช่วยได้เลย ก็คือการไปสนับสนุนทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเวลาเราเป็นเจ้าภาพซึ่งเดี๋ยวเราจัดการแข่งขันเนี่ยถ้าภาพ แฟนวอลเลย์บอลมันเต็มเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงมันวัดใจอยู่แล้วครับมันไปค้ำคอทาง VNL แล้วว่าเฮ้ยคุณเอาไทยออกไว้ไม่ได้หรอก นะครับต่อให้เปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันยังไงไทยก็อยู่ในฐานะทีมวางเพราะว่ารายการนี้มันเป็นรายการที่เกิดขึ้นมาเพื่อสิทธิประโยชน์มูลค่าทางการตลาดเลยคือมันไม่เหมือนชิงแชมป์โลกคือมันคล้ายๆกันแต่ว่าชิงแชมป์โลกเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ ถ้าเปรียบเทียบฟุตบอลโลกก็คือวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกอันนั้นอันเดียวกันแต่ว่า World Grand Prix หรือว่าวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกเนี่ยอันนี้มันเป็นมูลค่าทางการตลาดที่ทำออกมาแล้วประสบความสำเร็จแบบไม่น่าเชื่อนะครับ นี่ก็เป็นคำถามที่ถามมันเข้ามาก่อนหน้านี้ผมก็หยิบจับมาแล้วก็มาถามมาตอบให้นะครับก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าขาดตกบกพร่องประเด็นไหนเนี่ยก็สามารถคุยกับเราได้อย่างต่อเนื่องนะครับใน EP ต่อไปวอลเลย์บอลจะตามให้นะครับแฟนๆก็สงสัยกันเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับทั้งหมดนี้ก็คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับผมเจวรปัฐนะครับเจอกันใหม่2ช่องทางนะครับใน YouTube ไทยรัฐออนไลน์แล้วก็ Facebook Thairath Sport นะครับยังไงฝากกดติดตามทั้ง2ช่องทาง YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับใน Facebook ก็สามารถกดไลค์กดแชร์คอนเทนต์ทุกคอนเทนต์เลยนะครับที่คุณเห็นได้นะครับจะเป็นอะไรที่ดีมากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็พวกเราในการผลิตคอนเทนต์ดีแบบนี้ต่อไปนะครับลาไปแล้วสวัสดีครับ